สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามช่องสะใภ้ไทเลยของเฮาอยู่หรือแวะผ่านเข้ามาเบิ่งเนาะ มื้อนี้เฮาอีมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับหนูนาต่อ คลิปที่แล้วเฮาเว้าเรื่องปัญหาและอุปสรรคของการเลี้ยงหนูแล้วเนาะ มื้อนี้เจนสิพามาเว้าว่าเฮาเลี้ยงหนูเนี่ยเฮาอีเอาไปขายได้ อย่างปกติแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านสมัยแต่ก่อนเพิ่นก็สิหาหนูนาขายเองเนาะ เพราะว่าก็จำได้ว่าอันตัวเองก็เคยไปหากับตาคือกันว่ามันมีหลาย แต่สำหรับสมัยนี้ <laughs> มันบ่มีแล้ว เพราะว่าสภาพแวดล้อมแล้วก็น่าจะเกิดจากคนด้วยแหละ คนแบบใส่ยาฆ่าหญ้าหลายอะไรประมาณเนี้ย ก็นั้นมันก็น่าจะสูญพันธุ์ แล้วก็เราก็หามากินหลายเพราะว่ามันก็น่าจะสูญพันธุ์คือกัน ตอนนี้ก็เลยมีการเลี้ยงหนูนากันเพิ่มมากขึ้นทุกๆพื้นที่ของเมืองไทยของเราก็สิมีคนเลี้ยงอยู่เป็นจุดๆไปเนาะ อย่างเจนเนี่ยเริ่มแรกจากการเลี้ยงเพิ่นก็ถามว่าเลี้ยงแล้วเราสิไปขายได้เพราะว่าแถวเนี้ยเขาหากินได้อยู่แล้วว่าซั้นเพิ่นว่าซั้นนี้ แต่เราบ่ได้คิดซั้นนะ <laughs> เราคิดแต่ว่าบ่เห็นมีหนูมาขายเลย 2-3 ปีที่ผ่านมา นั่นแหละ ก็เลยคิดว่าหนูมันน่าจะเริ่มเบิดละ ก็เริ่มไปดักมาเลี้ยงกัน ซึ่งตลาดของจีนก็คือไทบ้านนี่แหละ เพิ่นสิฮู้จักเพิ่นก็สิบอกๆกันต่อว่าบ้านนี้มีหนูขายเขาก็สิมาซื้อ ซึ่งปัจจุบันก็เลี้ยงบ่ทัน เพราะว่า <laughs> เพิ่นก็ถามตลอดว่าหนูมีบ่หนูใหญ่หรือยัง คือมันเลี้ยงบ่ทันแท้ๆเพราะว่าหนูอย่างเฮาอีขายได้อะประมาณ4 เดือนขึ้น เพราะว่าโตมันก็สิกำลังกินเนาะประมาณ5 โล5ขีดขึ้น <laughs> บอกผิด <laughs> 5ขีดขึ้นถึงโลนึง อย่างโลนึงเนี่ยเลี้ยงประมาณ6 เดือนขึ้น คือเฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย คือบ่ได้ให้อาหารเสริมแบบอาหารขุ่นที่แบบเร่งโต มันก็สิใหญ่ช้าเดะ แต่มันสิกินแซ่บ อย่างหนูฟาร์มเนี่ยมันสิสะอาดกว่าหนูที่มันอยู่ธรรมชาติ เพราะว่าอาหารที่เรากินเนี่ยก็คือเราให้กินแบบสะอาดสะอาดเลย อย่างน้ำอย่างอาหารเราอีคอยเบิ่งตลอด มันก็สิบ่ค่อยมีกลิ่นสาบคือหนูนา หนูนาธรรมชาติเราซินี่ อย่างผู้ใดที่แบบอย่างราคาหนูเนาะ ราคาหนูพ่อแม่พันธุ์ ก็แล้วแต่คนสิขาย แต่เบสิกเลยก็คือที่เขาขายกัน ที่เขาเห็นๆกันก็คือ คู่ละ500ตัวผู้ตัวแม่ หรือตัวแม่สองตัวผู้หนึ่งซี้ค่ะคู่ละพันสามตัวเนี่ย1,000แต่สำหรับฟาร์มเจเดี๋ยวอีบ่ได้เน้นขายแบบพ่อแม่พันธุ์เพราะว่าขายไทบ้านกันก็ คืออีขายที่แบบเอาไปทำกับข้าวเฮ็ดอาหาร ก็คือเราชำแหละให้พร้อม ขัวให้พร้อม ไส้ให้พร้อมซี้ขายโลละ200ซึ่งปัจจุบันก็บ่พอขาย แล้วก็สิมีลูกค้าบางคนก็อีแบบบ่มีเวลาเฮ็ดก็คือ ให้อบให้พร้อมเราก็สิคิด230ชั่งก่อนค่อยเฮ็ด ก็คือถ้ามันเกินไปเราก็สิแถมๆไปก็คือว่า อย่าให้มันตกโลหนึ่งโลกว่าๆโล2โล3ก็คือไปแถมไปเลยเพราะว่าเวลาเรามาเฮ็ดแล้วมันไส้ขี้ลอกหนังมันก็อีน้ำหนักก็สิลดลงไปก็สิฝากบอกทุกคนที่เริ่มเลี้ยงก็คือว่าหนูนามันตลาดยังไปไกลเพราะว่าปัจจุบันก็คือมันหากินยากแล้ว แล้วก็คนนิยมกินหนูนาก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าแบบขายเลี้ยงแล้วบ่รู้อีไปขายเอามาขายจินก็ได้ <laughs> จินรับซื้อตัวเป็นๆกิโลละ150บาท ก็คือเราก็สิเอามาขายให้เลย ค่ะ ประมาณนี้เนาะประมาณแบบว่า เรื่องคลิปเกี่ยวกับการตลาดของเราก็คือมีส่ำนี้ค่ะ อย่างคลิปหน้าเราสิพาไป เรียนรู้เกี่ยวกับหยังก็ฝากทุกคนติดตามและรับชมนะคะสะใภ้ไทเลยค่ะ